อยากร่วมสนุกทำงานพาร์ทไทม์ได้เงินจริงสนใจคลิกข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ คิออนชูโชตาซันโชดาวเด่นดาวดับในศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ ดาวเด่นดาวดับมาร์ตินคีโอนระบุจนถึงณตอนนี้ตนยกให้ดิโก้โชตาเป็นดาวเด่นของศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ซึ่งตรงกันข้ามกับเจดันซันโชถือว่าเป็นคนที่ทำผลงานที่น่าผิดหวังที่สุดนะครับ มาร์ตินคีโอนนะครับอดีตกองหลังคนดังของอาร์เซนอลกล่าวว่าสำหรับตนแล้วนั้นดิโก้โชต้ากองหน้าของลิเวอร์พูลคือดาวเด่นของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาลนี้จากการที่เขาทำผลงานได้โดดเด่นสุดๆจนถึงณตอนนี้โชต้าก็ทำประตูในลีกไปแล้วสิบลูกจากการลงเล่นยี่สิบเอ็ดนัดจนทำให้เขาเป็นรองดาวซัลโวสูงสุดของลีกเป็นรองไปแค่โมซาลาห์ปีกเพื่อนร่วมทีมที่กดไปถึงสิบหกประตูแค่คนเดียวเท่านั้นโดยที่จริงเมื่อฤดูกาลก่อนเขาก็เล่นได้โดดเด่นเหมือนกันทั้งๆที่เพิ่งมาอยู่กับหงส์แดงลิเวอร์พูลเป็นซีซั่นแรกแต่เจ้าตัวมาได้รับบาดเจ็บตรงหัวเข่าจนทำให้หมดสิทธิ์ลงเล่นไปพักหนึ่ง มาร์ตินคีโอนกล่าวในสกู๊ปพิเศษที่ทำให้กับเดลี่เมลสื่อชื่อดังในเมืองผู้ดีว่าผมคงจะเลือกดิโก้โชต้าเขากลายเป็นการเชียร์ชั้นยอดเยี่ยม และเราทุกคนก็รู้สึกยินดีในเรื่องนั้นกันแล้วฤดูกาลก่อนที่ลิเวอร์พูลมีผลงานที่ไม่ดีเท่าไหร่ในช่วงกลางซีซั่นตอนนั้นเขาเจ็บหัวเข่าพอดิบพอดีแต่ตอนนี้เขากลับมาแล้วและทุกคนก็คงจะเข้าใจเลยว่าทำไมเจอร์เก้นคล็อปจึงอยากได้เขามาร่วมทีมต่อให้นั่นมันจะดูเหมือนกับว่าเขาเจอร์เก้นคล็อปมีสามแนวรุกที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วก็ตามอดีตนักเตะอาร์เซนอลเสริมว่าเจดันซันโชปีกของแมนเชสเตอร์ถือเป็นคนที่ทำผลงานได้น่าผิดหวังสุดๆของลีกในฤดูกาลนี้เลย ถ้ามองว่ามีโอกาสที่ซันโชจะขึ้นฟอร์มเก่งได้เช่นเดียวกันหัวข้อนี้นักเตะที่เล่นได้น่าผิดหวังที่สุดผมคงจะเลือกเจดันซันโชจนถึงณตอนนี้ต้องยอมรับว่าเขาทำผลงานได้น่าผิดหวังมากๆแต่ตัวเขาเป็นนักเตะที่มีความสามารถเหลือล้นอยู่แล้ว เขาอาจจะคืนฟอร์มเก่งและช่วยพลิกสถานการณ์ให้กับแมนเชสเตอร์ไหวก็ได้ ปาร์เกอร์เชื่อสองกองกลางผู้ดีช่วยแมนยูกลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้แน่นอน พอล บาร์เกอร์นะครับอดีตนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าสองกองกลางอย่างดิแคนไรท์และจูดเบลลิงแฮมจะเข้ามาช่วยยกระดับทีมและช่วยกันเล่นให้แมนยูกลับมีลุ้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้งตามการรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งเนียทีมปีศาจแดงนะครับกำลังตกเป็นข่าวกับสองมิดฟิลด์สองรายต่อเนื่องและถือได้ว่าทั้งคู่เป็นเป้าหมายอันดับที่หนึ่งในการเสริมทัพในช่วงตลาดหน้าร้อนหลังจบฤดูกาลนี้โดยพอล พาร์เกอร์นะครับมองว่าทั้งดีแคนไลซ์และเบลลิงแฮมจะสามารถช่วยพาทีมแมนเชสเตอร์ทวงความยิ่งใหญ่ได้ในศึกพรีเมียร์ลีกโดยเขาได้กล่าวเอาไว้กับทอสปอร์ตไว้ว่า คุณต้องการดึงเอาดีแคนไรซ์เข้ามาร่วมทีมภายใน สิบสอง เดือนในฐานะที่เขาเป็นกัปตันทีมจะไม่มีใครสงสัยเลยและถ้าคุณเอาทั้งคู่ดีแคนไรซ์และเบลลิงแฮมมาพร้อมๆกันคุณก็จะมีมิดฟิลด์ที่พร้อมเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วอดีตกองหลังปีศาจแดงกล่าว ว่าที่ ซี อี โอ เดินหน้าคุยเนวิลพร้อมตำนานแข้งแมนยูหวังลดแรงกดดันฝ่ายบริหาร ริชาร์ดอาร์โนนะครับว่าที่ ซี อี โอ คนใหม่ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้มีการติดต่อกับ แกรี่เนวิลนะครับและมีแผนที่จะพูดคุยกับตำนานของนักเตะสโมสรคนอื่นๆในช่วงที่ตนรับตำแหน่งตามการรายงานจาก The Atlantic อาร์โนกำลังเตรียมเข้ารับตำแหน่งในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ต่อจากเอ็ดวูดเวิร์ดที่ลาออกไปเมื่อสิ้นปีที่ผ่านมาเนื่องจากต้องการรับความผิดชอบที่เป็นคนพาสโมสรเข้าร่วมการแข่งขันซุปเปอร์ลีกเมื่อเดือนเมษายนปีก่อน อดีต ซี อี โอ ของทีมปีศาจแดงเป็นที่รู้กันว่าโดนวิจารณ์อย่างหนักในเรื่องของการซื้อขายนักเตะและพาสโมสรประสบความสำเร็จตลอดแปดปีครึ่งที่ทำหน้าที่นี้นะครับเขาพาสโมสรเป็นแชมป์เพียงแค่สามรายการเท่านั้น ตอนด้านอาโนเองซึ่งได้รับการแต่งตั้งเข้ามาทำหน้าที่แทนวูดเวิร์ดหวังว่าเขาจะพาทีมกลับสู่เส้นทางที่ควรจะเป็นเหมือนเช่นในอดีตและมีแผนที่จะติดต่อกับอดีตผู้เล่นของสโมสรหลายรายเพื่อเป็นการสานสัมพันธ์และเปลี่ยนความคิดและความคิดเห็นเกี่ยวกับทิศทางของสโมสรโดยรายงานระบุว่าเขาก็ได้มีการพูดคุยกับแกรี่เนวิลที่ผันตัวเองไปเป็นกูรูของช่อง Sky Sports แล้วโดยอดีตแบ็คขวาของปีศาจแดงก็เป็นหนึ่งที่คนที่ชอบออกมาวิจารณ์วิจารณ์การทำงานของสโมสรและเอ็ดวูดเวิร์ดมากที่สุดในช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะในช่วงที่ อดีต ซี อี โอ รายนี้พยายามพาทีมเข้าร่วมซุปเปอร์ลีกที่ตนเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งจนทำให้เกิดการประท้วงครั้งใหญ่ของแฟนบอลในเวลาต่อมา นอกจากแกลลี่เนวิลแล้วนะครับก็มีพอลสโคและลิโอเฟอร์ดินานด์ตำนานนักเตะปีศาจแดงที่มักจะวิจารณ์ทีมและบอร์ดบริหารของทีมอย่างต่อเนื่องและอยู่ในข่ายที่อาโนจะเข้าทำการพูดคุยกันต่อไป จะเอาใครดีแมนยูลิสซีชื่อกุนซือนะฮะเป้าหมายหลักสานต่อรับรังนิกแล้ว แคนดิเดตกุนซือใหม่ปีศาจแดง เดวิดออสไตน์นะครับเกี่ยวข่าวคนดังของเดอะแอตแลนติกสื่อชื่อดังของอังกฤษระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดการชื่อสี่กุนซือชื่อดังเอาไว้เรียบร้อยแล้วและเตรียมที่จะเริ่มต้นเดินหน้าแผนงานนี้ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเพื่อเตรียมตัวที่จะดึงเข้ามาสานต่องานจากรับรังนิกนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งเป้าที่จะคว้าตัวกุนซือคนใหม่เข้ามาสานงานต่อจากรับรังนิกในใหญ่เลือดเบียร์เอาไว้แล้วโดยมีทั้งมาริโชโปปิชโนเอริกเทนฮาก ลุยเอนริเก้และจูเลียนโลเปเตเกที่กลายเป็นสี่แคนดิเดตคนสำคัญตามการรายงานจากเดอะแอตแลนติกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมานะครับ โดยปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่งตั้งรับรังนิกเข้ามาคุมทีมชั่วคราวไปจนจบฤดูกาลนี้ก่อนที่จะเปลี่ยนหน้าที่นะฮะไปรั้งตำแหน่งที่ปรึกษาซึ่งทำให้ช่วงที่ผ่านมาทีมดังแห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดก็ตกเป็นข่าวโยงกับกุนซือดังหลายรายที่ต้องการดึงตัวไปเป็นกุนซือถาวรในอนาคต กระทั่งล่าสุดนะครับรายงานระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการได้กุนซือที่มีประสบการณ์การคุมทีมสโมสรชั้นนำในยุโรปเท่านั้นเพราะไม่ต้องการที่จะซ้ำรอยของโอเลกุนนาร์โซชาอดีตกุนซือชาวนอร์เวย์ที่เคยมีประสบการณ์เพียงแค่โมและคาร์ดิฟซิตี้เท่านั้นโดยที่มีโปปิชิโนคือหนึ่งตัวเต็ง หลังจากเจ้านายใหญ่ชาวอาร์เจนตินาเคยมีประสบการณ์ในศึกพรีเมียร์ลีกมาแล้วโดยการคุมเซาท์แฮมป์ตันและท็อตแนมฮอตสเปอร์รวมถึงคุมทีมระดับท็อปของยุโรปอย่างปารีสแซงต์แชร์แมง ในตอนนี้นะครับ ส่วนเอริกเทนฮากกุนซือของอาแจ็กก็เข้ามาติดโผด้วยกันนะครับหลังจากที่พาอาแจ็กประสบความสำเร็จอย่างมากเลยฮะโดยเฉพาะการผ่านเข้าสู่รอบลึกๆในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้หลายครั้งและโกยแชมป์ภายในประเทศได้หลายสมัยรวมถึงมีแนวทางการเล่นที่น่าสนใจเช่นเดียวกับลุยส์เอลิเก้นายใหญ่ทีมชาติสเปนที่เคยพาบาร์เซโลนาคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและลาลีกาสเปนส่วนโลเปเตกีก็มีประสบการณ์คุมทีมในยุโรปมากมายทั้ง เอฟ ซี ปอร์โต เรอัลมาดริดและเซบีย่าในปัจจุบัน นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ยี่สิบห้ามกราคมครับ